เพราะบางสิ่ง เมื่อผ่านไป ไม่อาจจะหวนคืนกลับ มา เพราะหัวใจ ที่หยัดยืน ไม่เคยหยุดยั้งแม้อ่อน แรงจะปกป้องไว้ ตลอดไป
ประกาศครั้งเดียวนะครับ ต่อไปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับ เร่งๆรีบๆนะครับขณะนี้มันกำลังเร่งใหม่ครับ
แล้วผมถือว่าทุกคนที่นี่เขามีเรื่องของป่าเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจเขาผู้หลักผู้ใหญ่ประกาศเกิดไฟไหม้ป่าปุ๊บเด็กก็จะรู้ว่าเออเนี่ยหน้าที่ของฉันเนี่ยนะไม่มีใครบอกฉันหรอกแต่เมื่อฉันได้ยิน ฉันก็จะทำทันที
ด้วยผืนป่าแห่งนี้คือห้องเรียนอันเป็นที่รักของเด็กๆ พวกเขาทุกคนจึงช่วยกันสอดส่องดูแลและรักษาพื้นที่ป่าแห่งนี้ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ
รายการคนหวงแผ่นดินวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกระบวนการเรียนการสอนแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งไม่ต้องใช้กระดานดำหรือว่าการใช้ชอล์กในการเขียนแต่อย่างใดเลยล่ะค่ะ นอกจากความรู้ที่เด็กๆจะได้รับแล้วนะคะ ความหวงแหนป่ายังเกิดขึ้นในจิตใจของพวกเขาอีกด้วย เราไปติดตามกันนะคะว่าคุณครูเขามีวิธีการสอนแบบใดค่ะ
ประกาศครั้งเดียวนะครับ ต่อไปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับ เร่งๆรีบๆนะครับขณะนี้มันกำลังเร่งใหม่ครับฉะนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องของเฮานี่ นะครับ ได้เร่งออกไปเร็วๆ ทุกหลังคาเฮือนนะครับ
สิ้นเสียงกระจายข่าวของผู้ใหญ่บ้าน เด็กๆพร้อมใจกันมาช่วยดับไฟป่าอย่างขันแข็ง เพื่อรักษาป่าชุมชนโนนใหญ่ ห้องเรียนธรรมชาติแห่งนี้ ความร้อนแรงของไฟกระตุ้นให้เกิดพลังแห่งความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะไฟป่าให้ได้ พวกเขาผลัดกันเข้าตีอย่างขันแข็ง ในที่สุดไฟป่าก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้
ผมว่ามันผิดกับจากแต่ก่อนแต่ก่อนที่เด็ก เด็กนี่บ่ได้ตื่นตัวถึงขนาดนี้นะครับ ที่เห็นไฟไหม้ป่านี่เขาจึงวิ่งมาบอกผู้ใหญ่นะครับ เห็นคนตัดไม้เขาก็มาบอกบอกคนใหญ่นะครับว่ามีคนตัดไม้ พ่อพ่อมีคนตัดไม้เขาบอกว่า มีคน มาล่าสัตว์จังซี่ พวกลูกๆและหลานตรงแลนมาบอกผู้ใหญ่นะครับ ผมรู้สึกว่า ภูมิใจนำเขา
ฤดูกาลไฟป่าสิ้นสุดลง เด็กๆก็ตกแต่งห้องเรียนห้องนี้ใหม่ด้วยต้นไม้ประจำตัวของแต่ละคน ต้นยางนาที่เจริญเติบโตขึ้นคือความตั้งใจในการดูแลต้นไม้ของตัวเอง กิจกรรมระหว่างเด็กกับต้นยางนาคือการวัดการเจริญเติบโตแข่งกันซึ่งปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง บ้างใช้ตัวเองวัดความสูงแข่งกับต้นไม้ บ้างใช้ลำไม้ไผ่เป็นเครื่องมือวัด เพราะต้นยางนาเติบโตรุดหน้าแซงคนปลูกไปแล้ว ซึ่งวิธีการคำนวณหาความสูงของต้นยางนาได้จากการเรียนแบบบูรณาการที่มีครูผู้สอนคอยจัดรูปแบบการเรียนในแต่ละกลุ่มสาระ
ไหนดูสิใบไผ่
ห้องเรียนสีเขียวขนาด สามพัน ไร่ แห่งป่าชุมชนโนนใหญ่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ จึงแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งใช้เป็นที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่เด็กๆ
เดี๋ยวพืชได้รับแสงพืชให้ก๊าซอะไรกับเรา ออกซิเจนนอกจากให้ออกซิเจนแล้วพืชยังให้
กว่า สิบ ปีที่ครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์แห่งโรงเรียนบ้านอีเซ
สร้างอาหารออกมาเนี่ยผลผลิตอะไรกับ
คุรุราชวิทยา
มวลมนุษย์ให้อะไรกับโลก
หรือโรงเรียนบ้านอีเซ จึงพาเด็กๆเข้ามาเรียนรู้สิ่งที่อยู่ในป่า
ปรุงอาหารใช่ไหมครับ คายอะไรมั่งคายสองอย่างก่อนคือคาย
ทั้งตนเองยังต้องอดทนต่อคำถามจากผู้คนมากมายเกี่ยวกับวิธีการสอนที่แตกต่างไปจากครูคนอื่น
ออกซิเจนกับอะไรครับ ไอ้น้ำเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าตรงนี้มันจะคายออกซิเจนอย่างไรเธอก็เอา อ่าหลอดนะครับอันนี้เรียกว่าอะไรครับรู้ไหมว่าเออต้นไม้แต่ละต้นมันให้น้ำให้อะไรเรามองเห็นไหมเฮ้ยมันกำลังออก
แต่พีรชัยวงศ์เลิศ หรือครูจ่อยของเด็กๆ เชื่อว่าจิตสำนึกในการรักป่าจะเกิดขึ้นในใจเด็กๆ
การที่มีตำราเรียนให้เด็กนักเรียนนะคือเด็กนักเรียนได้เรียนรู้แล้วในระดับหนึ่ง นะครับแต่พื้นที่ของเราบริบทของ ตำบลอีเซ อำเภอโพธิสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษตรงนี้เนี่ยตรงนี้มีป่านะครับป่าที่เป็นป่าชุมชนที่ชาวบ้านเขาดูแล ผมจึงถือว่าเมื่อมีป่าที่เป็นป่าธรรมชาติที่เป็นป่าที่ชาวบ้านเขาต้องการมีเนี่ย มันน่าจะมีคุณค่า เพราะฉะนั้นเมื่อคุณค่าตรงนี้แทนที่จะเป็นเราจะไปเรียนแค่เพียงแค่ในหนังสือเอกสารตำรา นะครับเรากลับมาเรียนของจริง นะครับ ของจริงที่มันมีอยู่ในป่า
ทุกวันนี้โรงเรียนที่อยู่รอบๆป่าชุมชนโนนใหญ่ต่างบูรณาการความรู้จัดคาบเรียนในป่าเพื่อให้เด็กรู้จักนำความรู้แต่ละวิชามาปรับใช้ให้เป็นและมุ่งให้เขารักผืนป่าแห่งนี้เป็นสำคัญ โดยในหนึ่งสัปดาห์จะมีอย่างน้อยหนึ่งคาบเรียนที่เด็กๆโรงเรียนบ้านอีเซและเด็กๆจากโรงเรียนบ้านเสียวจะได้เข้ามาเรียนรู้ในห้องเรียนสีเขียวห้องนี้
ผมมองว่าเป็นคุณค่ามหาศาลผมไม่ได้มองว่าเด็กจะต้องได้แค่ความรู้เพื่อจะไปสอบ แต่ผมมองว่าเมื่อเด็กเรียนตรงนี้แล้วเด็กเขาจะรักท้องถิ่นเขายิ่งขึ้น นะครับเขามองเห็นคุณค่าตัวนี้มองเห็นคุณค่าของผู้เฒ่าผู้แก่ห้องสมุดเคลื่อนที่เขาเนี่ย เขารู้จักคุณค่าของผู้เฒ่าผู้แก่รู้จักเคารพกันยิ่งขึ้น
นานวันเข้าป่าผืนนี้ก็เปรียบเสมือนบ้านอีกหลังที่เด็กๆคุ้นเคยและช่วยกันทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดี
ทางโรงเรียนบ้านเสียวแล้วก็โรงเรียนบ้านอีเซนะคะก็จะร่วมกิจกรรม กันร่วมกิจกรรมด้วยกัน ทั้งสองโรงเรียนนะคะเพราะว่า เราเหมือนเป็นน้ำใจหนึ่งเดียวกันเราจึงช่วยกันในการอนุรักษ์ป่านะคะ เราก็จะช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็ ดูว่าที่ในป่าชุมชนโนนใหญ่เนี่ยค่ะเขามีกฎข้อบังคับนะคะว่าห้ามตัดไม้ถ้าฝ่าฝืนก็จะปรับตังค่ะแล้วก็ นักเรียนโรงเรียนบ้านเสียวกับบ้านอีเซก็เลยช่วยกันดูแลแล้วก็ปลูกต้นไม้ค่ะ
นับว่ากลยุทธ์ห้องเรียนในป่านะคะได้ก่อให้เกิดความรักและก็ความผูกพันระหว่างเด็กกับป่ามากทีเดียวนะคะนอกจากนี้นะคะการที่เขาได้มีเวลาคลุกคลีอยู่ในป่านั้นทำให้เขารู้จักการสังเกตแล้วก็ได้ฝึกคิดค้นโครงงานวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองอีกด้วยค่ะ
ป่าโนนใหญ่ที่อุดมด้วยอาหารและพืชผักนานาชนิดถูกสำรวจโดยนักวิจัยรุ่นจิ๋วตามความสนใจของพวกเขา เห็ดคือสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้เป็นอาหารทั้งยังสร้างรายได้ชาวบ้านเป็นกอบเป็นกำ ในขณะเดียวกันเด็กๆเองก็เห็นเห็ดมากมายในป่าแต่ขาดความรู้เรื่องการแยกประเภทของเห็ดว่าเห็ดชนิดใดกินได้ชนิดใดกินไม่ได้โครงงานวิจัยเห็ดจึงเกิดขึ้นเพื่อแก้ข้อสงสัยของพวกเขา การเข้าป่าหาของป่ากับยายสร้างประสบการณ์การพึ่งพาป่าให้กับถาปณีศรีตริสุหรือเจนเด็กหญิงวัยเพียง สิบเอ็ด ปีที่เรียนรู้วิชาการเก็บเห็ดและพืชผักนานาชนิดที่กินได้ในป่า จากประสบการณ์ที่สั่งสมมาเจนคือนักหาเห็ดตัวยงที่เพื่อนๆต่างให้ความไว้วางใจเป็นหัวหน้าทีมโครงงานวิจัยเห็ด
ก็ไปป่ากับยายทุกวันน่ะ ยายก็บอกว่าเห็ดนี้ชื่ออะไร มีลักษณะยังไง กินได้หรือกินไม่ได้ เลือกเห็ดก็ต้องแบบว่าดอกอ่อนๆค่ะ แต่ว่าดอกแก่มันน่ะที่มันแตกแล้วอย่าไปเก็บมันให้มันเป็นเชื้อให้มันจะได้เก็บได้อีกค่ะ เพื่อน ก็จะได้รู้ว่าเห็ดตัวนี้กินได้หรือกินไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนเขาไม่รู้เพื่อนเขาก็จะเรียกหนูไปดู ใช่มันสีหอม แล้วก็ดอกสีขาวมีปนแซ่บ เอาไปปน เห็ดขีตะลอนมันคือสีคือเห็ดละโงก แต่ว่า มันสีสีบ่แบบกัน ตัวนี้เห็ดละโงกดำมันสีออกสีดำดำ
การรวมกลุ่มกันของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและประถมศึกษาปีที่หกในการทำวิจัยเรื่องเห็ดทำให้ชาวบ้านได้ทราบว่าในผืนป่าแห่งนี้มีเห็ดชนิดใดบ้างและที่สำคัญในฤดูกาลหนึ่งๆนั้นเห็ดสร้างรายได้ให้ตนเองประมาณเท่าไหร่ งานกินข้าวป่าจับปลาบุ่งคือเวทีที่ให้นักวิจัยตัวน้อยขนความรู้จากโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ทำขึ้นมาเผยแพร่ให้ผู้ใหญ่ในชุมชนรับทราบ ทั้งนี้เด็กๆยังมีกิจกรรมร่วมกับชุมชนในการสำรวจลำน้ำห้วยทับทันสายน้ำของคนในชุมชนกับปราชญ์ชาวบ้านอีกด้วย ฝ่ายวิชาการทั้งจดและจำอย่างขมักเขม้นเพื่อนำความรู้จากหมอปลามาขยายความสู่ผองเพื่อน ในขณะที่ฝ่ายปฏิบัติการต้องวัดขนาดปลาและรู้เรื่องปลาเป็นสำคัญเพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ปัญหาร่วมกันกับผู้ใหญ่ในชุมชน ในที่สุดการหารือร่วมระหว่างนักวิจัยรุ่นจิ๋วและผู้ชำนาญการรุ่นใหญ่เกิดเป็นแนวทางการดูแลป่าและลำน้ำประจำปีของชุมชน
อยากให้น่าเชิญชวนผู้เฒ่าผู้แก่มาใช้สารเคมี
กับผมว่า มันได้ประโยชน์มากนะครับที่ให้ลูกๆหลานๆได้มาให้ทำกิจกรรมใน ในลำห้วยนะครับ แต่ก่อน น้ำแดงๆมาอย่างสีมันสิมันสิขุ่นเป็นคราบน้ำมันมาเลย นะครับเพราะว่าสารเคมีที่ไหลลงมาจากทุ่งนามันหลาย นะครับทำให้ปลาต้องตาย นะครับปลาบางอย่างที่เคยอยู่ในลำห้วยนี่หายไปหลายแล้ว นะครับ เพราะว่าสารเคมีพวกดูดซึมพวก ผู้รูด้านอหย่างต่างๆนี่พวกเอียนพวกหยังนี่ที่มันดูดต้ม ไอ้พวกปลาหักกล้วยที่มันดูดดินทรายนี่ หายไปเลยนะครับตอนนี้บ่มีเลย
ในขณะที่การถ่ายทอดให้เห็นคุณค่าของป่ายังคงเป็นส่วนสำคัญที่โรงเรียนและชาวบ้านต้องการปลูกฝังให้กับเยาวชนในชุมชน
นี่หนูจะพา มาเดินเส้นทางธรรมชาติ
กิจกรรมมัคคุเทศก์นำเที่ยวป่าจึงเกิดขึ้นเพื่อสืบสานการดูแลและอนุรักษ์ป่าโนนใหญ่ผืนนี้
และ และ ขั้นที่สามก็มา แก้รู
ลูกทัวร์ตัวจิ๋วจะได้เรียนรู้เรื่องประเพณีความเชื่อรวมถึงคุณประโยชน์จากป่าจากฐานต่างๆ อย่างฐานแรกที่ลูกทัวร์ทุกคนจะต้องเคารพศาลปู่ตาและเรียนรู้ประวัติความเชื่อเรื่องราวของผีปู่ตาผู้ดูแลปกปักรักษาป่า
ไปเรื่อยๆหลายคนได้ไปหลายแล้ว
หรืออย่างฐานกิจกรรมภาวะการพึ่งพาได้หมอยาชาวบ้านเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรให้กับเด็กๆ ซึ่งนอกจากนี้เด็กๆยังได้เรียนรู้เรื่องห่วงโซ่อาหารภาวะการเอาตัวรอดจากโปรแกรมทัวร์นี้ด้วย ความสามัคคีของคนในชุมชนและการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากผืนป่าอย่างพอเพียงของชาวบ้านวันนี้ป่าชุมชนโนนใหญ่ที่เคยเสื่อมโทรมกลับมาสมบูรณ์เป็นคลังอาหารคลังยาให้ชาวบ้านได้พึ่งพาในทุกวันนี้
ทุกวันนี้ได้ประโยชน์จากป่ามากนะครับ บ่ว่าสิชาวบ้านสิไปเก็บเห็ด นะครับเก็บผักขาย ทุกวันนี้ชาวบ้าน ไอ้ในบ้านหนองฮูผมนี่ สัปดาห์หนึ่งขายของสองเถื่อนะครับ เพราะว่ามีรถมารับเอา เป็นผักติ๋วผักโม่งผักขี้เหล็กนะครับ ทุกวันนี้นะครับ มีรายได้ครอบครัวหนึ่งบ่ต่ำกว่า สัปดาห์ละห้าร้อยนะครับคิดต่ำๆนะครับ
ถ้าเราไม่มีป่า อยู่ตรงนี้นะคะ ชีวิตของชุมชนเราจะลำบากค่ะ เราไม่รู้จะอยู่กินกันยังไงนะคะ แต่ความภาคภูมิใจของชาวบ้านของเราที่มีป่าตรงนี้ ป่าตรงนี้คือ ธนาคารอาหารของชุมชนของเราเลยนะคะ พวกเราชุมชนนี้ภูมิใจมากค่ะ ที่รักษาผืนป่าตรงนี้ไว้ได้
อยากให้ป่าตัวนี้อยู่ไปนานๆกับเราค่ะ หนูก็จะช่วยดูแลป่า ไป เรื่อยๆค่ะ
ก็น่ายินดีและดีใจไปกับพวกเขานะคะ ที่มีผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ อันเกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนค่ะ ส่วนเด็กๆเองนะคะ จิตสำนึกในการดูแลป่านั้นก็คงจะตกผลึกอยู่ในจิตใจของพวกเขาแล้วล่ะค่ะ และเมื่อพวกเขาเติบโตขึ้น พวกเขาก็จะกลายเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ วันนี้เวลาสำหรับรายการคนหวงแผ่นดินหมดลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์ช่วงเวลา สามทุ่มยี่สิบนาทีทาง เอ็น บี ที ยังคงมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ